สวัสดีครับ ชาวนาออนไลน์วันนี้จะพามาดูการย่ำตอซังแบบเปียกนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการย่ำตอซังเนี่ยเขาจะใช้ล้อยางในการย่ำแล้วก็พื้นที่ย่ำเนี่ยก็จะต้องแข็งเพื่อให้ตอซังเนี่ยมันแตก ตามข้อนะครับ แต่เนื่องจากช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ สถานการณ์ไม่เอื้ออำนวย แล้วก็เราก็เกี่ยวข้าวกันไปเมื่อวาน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการย่ำตอซังก็จะเปลี่ยนวิธีมาเป็นการย่ำแบบเปียก ซึ่งจะมีน้ำขลุกขลิกและดินก็จะนิ่มนะครับ โดยลูกขลุบเนี่ยที่ย่ำตอซังแบบเปียกเนี่ยเราก็จะออกแบบมาเป็นพิเศษ ซึ่งจะเป็นลักษณะของ เหล็กฉากที่เรานำมาทำเป็นแนวนอนแล้วก็ทีๆเพื่อจะให้ตัวเหลี่ยมของเหล็กฉากเนี่ยไปจิกที่ตอต้นข้าวนะครับ ซึ่งข้อดีของการย่ำตอเปียกนี่ก็คือโอกาสที่มันจะแตกมันก็จะมีมากกว่า แต่ข้อเสียก็คือถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถเปิดน้ำออกได้นะครับซังที่เราย่ำไว้มันก็จะเน่า